สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิวันทามิพันเต อายุขันน้ำหอมขึ้นเด้อบัดนี้เด้อ กล่าวนำรังอาจารย์เด้อ ถวายนามพุทธชมพระพุทธองค์นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง มะยังพันเต พุทธลุปัสสะ อภิเสกัง สุขันโท ทะกัง นิยาเทมา ทุติยมปี ตติยมปี อิมัง มะยังพันเต พุทธา ลุปัสสะ อภิเสกัง สุขันโททะกัง นิยาเทมา สาธุ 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 อนุโมทามิขน้อยทั้งหลาย ขอหดทรงน้ำหอม ด้วยน้ำสะอาด แด่องค์พระพุทธรูปด้วยความเคารพ นอบน้อม ด้วยกายด้วยวาจา ด้วยใจ เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ตนเองแก่ครอบครัวเพื่อความเจริญรุ่งเรืองก็ขาเทินสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิโดยบัดนี้อำนวยการเปิดฮดก่อนเด้อสงโลดเนี่ยสงก่อนเนี่ยเขาเป็นเขาพิธีบักชีสุขวันเราเลยเนาะ ก่อนที่สงกะขออีกก็ได้ขอพรอีกก็ได้เด้อขนมเดี๋ยวผมผมยิ่งต่อพนมมือก่อนเนาะเออพนมมือก่อนเด้อ เอาใส่โกศกเปิดเมื่อกี้นี่บอกเลยเด้อ ประจงประจำเหมือนเนาะ แล้วละบ่ เออเอาเข่าโลดลูกหลานเข้ามาทุกคนเด้อให้ได้ทรงมือเนาะขอพรนะอันนี้แม่นพระพุทธรูปประจำโรงเรียนของเฮาเนาะเฮาต้องได้แต่ขอพรขอความสิริมงคลบ่เป็นหยังดอกส่งเข้าไปโลด หดแต่ยอดเพิ่นลงมาก็ได้ทอกเข้าโลดทอกเข้าโลดเนาะเออ เอาแล้วแล้วก็ทำบุญเด้อเชิญทางพักพันเลยลูกหลานแล้วก็เชิญออกพักพันคือเก่าเนาะเออนักเรียนนักศึกษา เอาสู่พักพันหมดแหละอันนี้เฮาส่งตัวนี้ก่อนเฮ็ดตัวนี้ก่อน ถ้าว่าเฮาสิเอาพักพันแล้วมาเฮ็ดตัวนี้มันสิสับสนเนาะเอาตัวนี้ก่อน เออ เอาขอพรนั่นแหละพระพุทธเจ้าได้นี่เนาะพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสรุปด้วยพระองค์เองนั่นแหละมาสถิตสถานที่นี้บ่อนเคารพ เนาะเฮาได้เคารพนอบน้อมเพิ่นแหละ พระสงฆ์องค์เจ้าเฮาก็ยังบ่สู้เพิ่นได้เพิ่นยังเป็นกรณีสงฆ์อยู่ในโลกเนาะแต่ในหันจะให้ฮู้จักพระพุทธเจ้าสู้บ่สืบทอดจากปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเฮาเนาะเฮาแม่นศาสนาพุทธ ก็บ่จิตใจนำคณะอำนวยการโรงเรียนเนาะเพิ่นก็มีวิธีการอีกทีนึงเนาะ
อ้าวจะขาแพ้ไผเด้อนี่
เออ เอาเพิ่นจะเบิ่งเลขอีกเอาเบิ่งโลด เออเอาแล้วแล้วก็เชิญทางพักพันเพิ่นเด้อ
ขออย่างเดียวขอให้ม่วน
เออ ลุงเพียงรักกับบ่ให้พวกท่านได้ฮู้กล บ่ได้หมุนเหมือนตองบ่ให้มองเหมือนเฒ่าไว้เสาเสียสี วิทยาลัยแห่งนี้ก็มีสื่อให้แต่ปรากฏมีหยดไอลิซ่าสร้างพลกรไปเลยให้เป็นด็อกเตอร์เมื่อทุกคนมันเยินสาธุ เลย เอาพนมมือขึ้นเด้อหับพรเลยเด้อวันนี้เด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสักเคกาเมจารุเปกลิสิการตาเตจันทาริเกวิมาเนทิเประเทจกเมตรุวนกหะเนเคหาวตุบีเกเตภูมาจายันตุเทวาสลทาลวิสเมยกากันทปนาคา ติสันตาสันติเกยังมเนวะจนังสาทโวเมสุนันตุสาธุอุสามุขาทั้งหลายของเซินยังเจ้าถิ่นเจ้าฐานเจ้าดินเจ้าดอนเจ้าหงเฮียนวันนี้พงขาทั้งหลายหมายมีขณะหน่วยการที่ได้กล่าวสื่อไปแล้วในวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพสนเขตพร้อมเพียงกันทำสนะพิธีบาสีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขออัญเชิญยังเจ้าถิ่นเจ้าทานเจ้าภูมิเจ้าฐานเทวบุตรเทวดาฟังอาสาจงเสด็จมาอ่วมอวยพรใส่ดอกภูขาทั้งหลายเมื่อทุกตนคนก็ขาเทิน พุทธังอายวัตนังเตสิวิตังยวานิพนังสารนังอสามิธัมมังสังฆังอายวัตนังเตสิวิตังยวานิพนังสารนังอสามิ ทุติยมปีพุทธังธัมมังสังฆังอายวัตนังเตสิวิตังยวานิพนังสารนังอสามิตาติยมปีพุทธังธัมมังสังฆัง อายวัตนังเตสิวิตังยวานิ
ยอมรับทุกการกระทำแล้วจำนนต่อหลักฐาน ความมีแห